ขีดขีดขีด เสียงนกหวีดเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่แทบจะเรียกว่า ระเบิดความมัน แฟนบอลกว่า สองหมื่น ชีวิตในลีโอสเตเดียมต่างหลั่งไหลเข้ามาเพื่อต้อนรับการกลับมาของชายที่แฟนบอลไทยเรียกขานว่า ซามูไรลูกหนังแห่งแดนสยาม มาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นผู้มีบารมีความสุขุมและความมุ่งมั่นที่กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับฟุตบอลไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้ของอิชิอิในฐานะหัวเรือใหญ่ของ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแต่เป็นเหมือนการคืนชีพของความหวัง ความเชื่อและพลังใจของแฟนบอลที่เฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทันทีที่อิชิอิเดินออกจากอุโมงค์เข้าสู่สนาม เสียงปรบมือดังกึกก้องจากทั่วทั้งสนาม ทุกสายตาจับจ้องไปยังชายผู้มีสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตาแน่วแน่ บางคนถึงกับยกป้ายข้อความ Welcome back Samurai Boss พร้อมโบกธงสีน้ำเงินขาวสะบัดอย่างภาคภูมิใจ บรรยากาศนั้นแทบจะไม่ต่างจากกรอบชิงชนะเลิศเลยทีเดียว ความคาดหวังที่ทุกคนมีต่อเขานั้นมหาศาล เพราะบีจีในฤดูกาลก่อนเพิ่งจบฤดูกาลแบบน่าผิดหวัง ฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอขาดแรงกระตุ้นในห้องแต่งตัวและดูเหมือนว่าสปิริตทีมเริ่มจางหายไป การมาของอิชิอิจึงเปรียบเหมือนการได้ หัวใจ กลับคืน เกมเปิดสนามที่ต้องพบกับ ฉลามชล ชลบุรี เอฟซี ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนเพราะทีมเยือนเองก็เพิ่งเสริมทัพครั้งใหญ่และมีเป้าหมายจะกลับมาอยู่ในกลุ่มหัวตารางเช่นกัน ชลบุรีของฤดูกาลนี้เต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่มผสมกับแข้งเก่าที่มีประสบการณ์ในไทยลีกมานาน เริ่มเกมเพียง สิบ นาทีแรกทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างดุดัน แต่เป็นชลบุรีที่ได้เฮก่อนจากลูกยิงสุดคมของกฤษดากาแมน ที่เติมขึ้นมายิงไกลเสียบมุมเสาอย่างงดงาม เสียงแฟนทีมเยือนดังสนั่นแต่แทนที่แฟน บี จี จะเงียบทุกคนกลับยืนตะโกน สู้สู้ บี จี อย่างพร้อมเพรียงเหมือนรู้ว่าการเริ่มต้นยุคอิชิอิต้องผ่านบททดสอบที่หนักตั้งแต่นาทีแรก อิชิอิยืนพิงแขนไขว้หลังริมเส้น เขาไม่ออกอาการร้อนรนไม่ตะโกนไม่โวยวายมีเพียงสายตาที่มองการเคลื่อนที่ของนักเตะทุกคนอย่างละเอียด เมื่อกล้องถ่ายทอดสดจับภาพได้แฟนบอลต่างพูดกันว่า แววตาแบบนี้แหละที่เราคิดถึง เพราะทุกครั้งที่อิชิอิอยู่ข้างสนาม ทีมดูเหมือนจะมีระเบียบมีแรงกระตุ้นและมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างประหลาด เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีปรับระบบจาก สี่ สาม สาม มาเป็น สาม ห้า สอง สั่งให้วรชิตยืนสูงขึ้นและให้สารัตถอยลงมาช่วยเกมรับ ผลลัพธ์เริ่มเห็นชัดเมื่อ บี จี เริ่มครองบอลได้มากขึ้น กดดันคู่แข่งจนชลบุรีเริ่มเสียจังหวะ นาทีที่ สามสิบหก เป็นช่วงที่สนามแทบจะระเบิดเมื่อ บี จี ได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ ธีรศิลป์แดงดารับหน้าที่ยิงด้วยความมั่นใจบอลพุ่งโค้งข้ามกำแพงก่อนเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงาม เสียงเฮลั่นทั้งสนาม ตีเสมอแล้ว แฟนบอลบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะนี่ไม่ใช่แค่ประตูธรรมดาแต่มันคือสัญญาณแห่งการกลับมาของจิตวิญญาณทีม บารมีของอิชิอิเริ่มทำงานจริงๆ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยเกมที่เร็วและเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม บี จี ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นอีกทีมหนึ่ง การเคลื่อนบอลไหลลื่นความมั่นใจในแต่ละจังหวะกลับมาเต็มร้อย นักเตะเล่นเพื่อกันแอร์ละกันเสียงตะโกนเรียกชื่อเพื่อนดังจากทุกมุมสนาม อิชิอิไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก เพียงแค่สัญญาณมือเบาๆ ก็ทำให้ทุกคนเข้าใจทันทีนาทีที่ หกสิบแปด บี จี ได้ประตูแซงนำจากลูกโหม่งของอิกซาน ฟานดีหลังจากได้ลูกเปิดสุดแม่นจากปิยะชนก บอลพุ่งเสียบเสาไกลไปอย่างเฉียบขาด สนามแทบจะสั่นสะเทือนเสียงเชียร์ บี จี บี จี ดังลั่นจนไม้ภาคสนามแทบแตก ทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น บี จี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปได้ สองถึงหนึ่ง อย่างสะใจแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าผลการแข่งขันคือ พลังใจที่เกิดขึ้นในสนามทุกคนเห็นได้ชัดว่านี่คือทีมที่มีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมานาน อิชิอิเดินไปขอบคุณแฟนบอลรอบสนามด้วยท่าทีถ่อมตน เขายกมือไหว้พร้อมรอยยิ้มบางๆก่อนพูดสั้นๆว่า พวกคุณคือหัวใจของทีมนี้ คำพูดนั้นสะท้อนในใจของทุกคนและทำให้ค่ำคืนนั้นกลายเป็นค่ำคืนที่ไม่มีใครลืม หลังเกมนักข่าวรายล้อมอิชิอิแทบจะทันที คำถามแรกคือ คุณรู้สึกอย่างไรกับการคุมทีมนัดแรกและชนะได้ทันที เขายิ้มเล็กน้อยก่อนตอบว่า ผมไม่ได้ชนะคนเดียวนักเตะคือคนที่ทำให้มันเกิดขึ้น พวกเขาเชื่อในระบบเชื่อในเพื่อนร่วมทีมและเชื่อในสโมสรนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด คำตอบนั้นสั้นแต่เต็มไปด้วยปรัชญาแบบญี่ปุ่นแท้ๆความหมายลึกซึ้งจนหลายคนยกย่องว่า อิชิอิไม่ได้แค่คุมทีมฟุตบอล แต่เขาคุมหัวใจของนักเตะได้ด้วย ในโซเชียลมีเดียชื่อของอิชิอิขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทันทีหลังจบเกมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบารมีอิชิอิและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบีจีกลับมาจริงๆติดอันดับสูงสุดในทวิตเตอร์แฟนบอลทั่วประเทศต่างแชร์ภาพรอยยิ้มของเขา พร้อมข้อความว่านี่คืออิชิอิที่เรารอคอย แม้แต่แฟนทีมคู่แข่งยังต้องยอมรับว่า บี จี ดูเปลี่ยนไปจริงๆในนัดเดียวพวกเขาไม่ใช่ทีมที่เล่นแบบกล้ากล้ากลัวกลัวอีกต่อไปแต่เป็นทีมที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัย ความเข้าใจเกมและพลังใจที่เต็มเปี่ยม การมาของอิชิอิครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแก้ปัญหาผลลัพธ์ในสนามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการฟื้นฟูจิตใจของนักเตะหลายคนที่เคยหมดไฟ เขาเข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศในการซ้อมใหม่ทั้งหมด จากเดิมที่ซ้อมเน้นความฟิตเป็นหลัก เขาเพิ่มการซ้อมจิตวิทยาการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ในทีมนักเตะต้องพูดคุยกันมากขึ้น ต้องให้กำลังใจกันทุกครั้งหลังจบการฝึกซ้อม และต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทีม ทุกคนในทีมเริ่มรู้สึกได้ว่ามีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการพา บีจี กลับสู่จุดสูงสุด แฟนบอลหลายคนถึงกับพูดว่า ไม่ใช่แค่ชนะแต่เหมือนเราได้ทีมเก่ากลับมา เพราะสิ่งที่อิชิอิทำได้ดีที่สุดคือการสร้าง อัตลักษณ์ของทีมให้กลับมาอีกครั้งทีมที่กล้าเล่นกล้าสู้และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะโดนนำก่อนก็ตามเขาเคยพูดในห้องแต่งตัวก่อนเริ่มเกมว่า ฟุตบอลคือการต่อสู้ของจิตใจ ถ้าใจคุณไม่แพ้ไม่มีใครชนะคุณได้ ประโยคนั้นถูกนักเตะบางคนแชร์ในสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน สื่อญี่ปุ่นเองก็รายงานข่าวการคุมทีมนัดแรกของอิชิอิในไทยลีกอย่างกว้างขวาง พาดหัวข่าวว่า Samurai Return with Victory และยกให้เขาเป็นกุนซือญี่ปุ่นที่มีอิทธิพลต่อฟุตบอลไทยมากที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านมา เขาไม่เพียงนำแนวคิดแท็กติกสมัยใหม่มาใช้ แต่ยังเข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งจนสามารถเชื่อมโยงกับนักเตะได้ในระดับจิตใจ หลังจบเกมหนึ่งวันสนามซ้อมของ บี จี กลับมาเต็มไปด้วยพลัง นักเตะมาซ้อมกันก่อนเวลาบางคนถึงขั้นพูดว่า อยากพิสูจน์ให้โค้ชเห็นว่าเราเรียนรู้ได้เร็ว อิชิอิเดินเข้ามาทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้ม พร้อมจับมือแน่นๆแบบที่เขาชอบทำเป็นสัญญาณของความไว้วางใจ เขาเน้นให้ทุกคนโฟกัสกับการพัฒนาแต่ละวัน ไม่หลงระเริงกับชัยชนะนัดแรก ชัยชนะที่แท้จริงคือการพัฒนาไม่หยุด เขากล่าวในห้องประชุมทีมเสียงของเขาอาจเบาแต่ทุกคำมีพลังจนทุกคนในห้องเงียบฟัง สื่อกีฬาหลายสำนักยกให้เกมนี้เป็นเกมแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะ บี จี ไม่ได้ชนะด้วยโชคแต่ชนะด้วยระบบและความเข้าใจเกม นักวิเคราะห์บางคนบอกว่าอิชิอิสามารถเปลี่ยนทีมที่กำลังหลงทางให้กลับมามีโครงสร้างได้ภายในเวลาไม่ถึงเดือน นั่นคือสิ่งที่โค้ชระดับโลกเท่านั้นที่ทำได้ อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากคือ บารมีของอิชิอิซึ่งไม่ได้หมายถึงอำนาจหรือความเข้มงวด แต่คือแรงบันดาลใจที่เขาส่งออกมาผ่านพฤติกรรมเล็กๆ เช่นการยืนสงบนิ่งระหว่างเกม การให้เครดิตนักเตะทุกครั้งหลังจบการแข่งขัน และการไม่กล่าวโทษใครแม้ในจังหวะผิดพลาด เขาแสดงให้เห็นว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ต้องตะโกน แต่สามารถทำให้ทุกคนเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วยความเคารพ ความสำเร็จนัดแรกของอิชิอิทำให้แฟนบอลเริ่มพูดถึงเป้าหมายใหม่ของ บี จี บางคนเชื่อว่าทีมนี้มีโอกาสกลับไปลุ้นแชมป์ไทยลีกได้แน่นอน หากรักษาฟอร์มเช่นนี้ต่อไปและที่สำคัญที่สุดคือแรงศรัทธาที่กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง มีคนแชร์ภาพเด็กตัวเล็กถือป้าย ผมอยากเป็นโค้ชอิชิอิในอนาคต ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมการแข่งขัน แต่คือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ค่ำคืนแห่งชัยชนะนั้นจบลงด้วยภาพสุดอบอุ่น เมื่ออิชิอิเดินกลับออกจากสนามช้าๆก่อนโบกมือให้แฟนบอลที่ยังไม่ยอมกลับ เขายิ้มและพูดภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำว่า ขอบคุณมากครับ เสียงตอบรับ ขอบคุณครับโค้ช ดังกลับมาหลายพันเสียงพร้อมรอยยิ้มแห่งความภูมิใจ ชัยชนะ สองถึงหนึ่ง เหนือชลบุรีอาจเป็นเพียงแค่เกมแรกของฤดูกาล แต่สำหรับแฟน บี จี มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ของประวัติศาสตร์สโมสร บารมีของอิชิอิไม่ได้อยู่แค่ในแผนการเล่นหรือกลยุทธ์ แต่มันคือพลังแห่งศรัทธาที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่า บี จี กลับมาแล้วจริงๆ และเมื่อศรัทธากลับคืนทีมก็พร้อมจะเดินหน้าอย่างไม่กลัวใครอีกต่อไป ในฤดูกาลที่ยาวไกลนี้ไม่มีใครรู้ว่า บี จี จะไปได้ไกลแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือทุกนัดต่อจากนี้จะไม่ใช่แค่การแข่งขันของทีมฟุตบอลธรรมดา แต่จะเป็นการต่อสู้ของหัวใจที่มีชื่อว่า อิชิอิ ชายผู้ปลุกจิตวิญญาณแห่งลูกหนังไทยให้ลุกขึ้นอีกครั้ง และทำให้ทุกคนได้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากบารมีและศรัทธาที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว และในค่ำคืนนั้นเมื่อไฟในสนามค่อยๆดับลงเสียงแฟนบอลยังคงก้องอยู่ในอากาศ บี จี สู้ต่อไป เสียงนั้นอาจจะเบาลงเมื่อเวลาผ่านไป แต่พลังที่อิชิอิสร้างไว้จะยังคงส่องสว่างอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไป